แล้วที่ระลึกจากเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งประเทศไหนก็ไม่มีไส้กรอก AFM ไส้กรอกหมูพีพอกและไส้กรอก ไก่ และก็หมูของ Star Star Up เป็นไส้กรอกพันเกลียวสวยงามทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ มัน เวลาล่องเรือนะมันหิว เรือล่องไปจะมานั่งกินข้าวผัดกะเพราไข่ดาวกล่องอยู่มันก็แหมเฟะแฟะใช่ไหมครับ เราเอานี่ไปดีกว่าใส่กล่องนะไส้กรอก AFM หรือไส้กรอกหมูพีพอกนะเอาใส่กล่องไปนะแล้วก็อุ่นให้ร้อนก่อนใส่กล่องรักษาความร้อนได้ผมอยากให้ร้อนๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันสุกมาแล้วล่ะจากโรงงานแต่ว่าถ้ากินระหว่างที่กำลังแล่นไปในชมไพรสองข้างทางนะ ปรากฏว่า ได้กินหิวดึกเย็นอ่าเที่ยงเที่ยงพอดีกินไส้กรอกกล่อง เราเอาใส่ไส้กรอก AFM ไส้กรอกหมูพีพอกเนี่ยใส่ไปถ้าเป็นมุสลิมนักท่องเที่ยวก็ให้เขา AFM แต่ถ้าเป็นคนท่องเที่ยวทั่วไปก็ AFM ก็ได้หรือหมูกินได้ก็กินพีพอก เยอรมันยังร้องเยอรมันมาเที่ยวเมืองไทยร้องจ้า นี่มันรสชาติเยอรมันเหรอ นี่ไออยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเหรอหันไปมองสองข้างทางโอ้โห ที่แฟรงก์เฟิร์ตมันมีลำธารสวยอย่างเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่เคยไปผมไม่เคยไปไม่กล้าพูดแต่เอาเป็นว่าคงมีอ่ะเพราะว่าในต่างประเทศลำธารมันจะเยอะมันเกิดจากไอ้ภูเขา หิมะละลายบนยอดภูเขาลงมาเกิดก่อเกิดเป็นลำธารแน่มันก็เปรียบเทียบได้เฮ้ยนี่ไออยู่แฟรงก์เฟิร์ตเหรอมันถึงได้กินไส้กรอกเยอรมันนึกว่าเป็นเยอรมันรสชาติเดียวกันแต่พอจ่ายเงินควักออกมานะครับห้าสิบดอลลาร์จะซื้อเฮ้ย นี่มันแค่ ดอลลาร์เดียวฮะ เมืองไทยเหรอนี่ไส้กรอกรสชาติอย่างนี้เหรอถูกราคาอย่างนี้นะฝรั่งมันก็กลับไปลือกันเฮ้ยมาเที่ยวเมืองไทยดีกว่ามีไส้กรอกอร่อยอ่าเห็นไหม นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่กระทรวงท่องเที่ยวของเราถ้าเราตั้งขึ้นมานะมีขึ้นมาเมืองไทยเมื่อไหร่นะ เราจะเป็นกระทรวงในอุดมการณ์ นะครับกระทรวงที่เกิดขึ้นมา ไม่มีการคอร์รัปชัน เป็นกระทรวงที่ทำเพื่อชาติกระทรวงอื่นเขาจะยังไงไปถามคุณชูวิทย์นะไปถามคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกลไปถามอาจารย์ไอ้คุณอมรรัตน์พรรคก้าวไกลไปถามรังสิมันต์โรมนั่นพรรคก้าวไกลนั่น นี่เขาพวกนี้เขาเอาตายจนจับได้ว่าใครโกงใครอะไรเงี้ยนะเออไปถามพวกนั้นแต่ของเราไม่โกงกระทรวงท่องเที่ยว ที่นายกตุลชัยตั้งขึ้นมานี่ไม่โกงครับ เราจะเรียกว่าทำให้ คนฝรั่งและชาวต่างชาติเอาเงินมาเที่ยวเมืองไทยมองมุมไหนก็ขายได้ทั้งนั้นแหละมันอยู่ที่คุณพูดเป็นไหมตั้งประเด็นมีมุมมองที่ดีไหม